และแล้วก็ครบ ตามสัญญานะครับ สองสัปดาห์นะครับที่เราบอกว่า เราจะมา ทดสอบความหวานของอินทผลัมนะครับซึ่งต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์บาฮีนะ เราได้ ทำการเอาเม็ดนะครับมาหยอดไว้นะครับสามหลุมนะครับสามต้นนะครับก็จะมีตัวผู้สองต้น ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเมียนะครับ โชคดีที่ได้ตัวเมียนะไม่งั้นได้ตัวผู้หมดคงตัดทิ้งแน่เลยเรายังไม่เคย หยิบผลของเขานะครับมาลองพิสูจน์ดูนะครับว่ามันหวานหรือว่าไม่หวานนะครับเพราะว่า มันจะออกไปได้สามแนวทางนะครับก็คือ อร่อยมาก เหมือนเดิมแล้วก็แย่ลงนะครับตามที่บอกไปนะครับก็จะเป็นสามลักษณะครับซึ่ง เมื่อก่อนนะครับตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกเมลอนนะครับปลูกช่วง ช่วงโควิดนะครับเราออกไปไหนไม่ได้เลยเราก็ต้องหาอะไรทำครับปลูก ปลูกเมลอนแล้วก็ปลูกแคนตาลูปนะครับก็ทำโรงเรือน พอโรงเรือนมันล้างไปนะครับหรือออกนะครับเราก็เอาเม็ดอินทผลัมนะครับมามาหย่อนหย่อนไว้สามหลุมนะครับทีแรกเราเพาะไว้นะครับเพาะเพาะเม็ดไว้พอขึ้นเสร็จเราก็เอามาปลูก ปลูกสามหลุมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หย่อนเม็ดไว้นะครับคือเอาเม็ดเนี่ยไปเพาะแล้วก็ เอามาปลูกนะครับสามหลุมนะครับก็ได้เท่าที่เห็นนะครับนี่ก็จะมี ตัวผู้ ที่ตัวเมียตัวเมียนี่เพิ่งออกปีที่สามนะครับแล้วก็ออก ออกช่อเดียวนะครับ ตัวนู้นนะครับออกทั้งหมดห้าจันนะครับ สองปีแล้วครับสองปีสองปีแรกสองปีแรกนะครับ ออก ออกห้าจันปีนี้ก็ห้าจัน ส่วน ตัวนี้นะครับเป็นเป็นปีที่สามนะครับออกหกจัน เอาตัวนี้ไอตัวนี้มา ทำไมอันนี้ จะกินอินทผลัมไง ไปกัดเขามาหูแหว่งเลยนี่นี่ สู้เขาไม่ได้นะตัวใหญ่สู้เขาไม่ได้ อ้าวนอกเรื่องซะแล้ว ก็มาชิมอินทผลัมต่อนะครับ วันนี้ก็มาลองชิมกันเลยครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงครับ เพิ่งซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับยังยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ เล็บก็จะดำๆหน่อยนะวันนี้ เอาเม็ดไหนดี ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับสองสัปดาห์ที่แล้วมันยังเขียวๆอยู่ เขาเหลืองแล้วครับแต่ว่ายังเหลืองไม่หมดนะครับยังมีลักษณะของการเขียวอยู่หน่อยๆลองชิมดูนะครับสักลูก เอาลูกนี้แล้วกัน เช็ดก่อน รับรองครับปลอดสารพิษแน่นอนไม่เคยได้บำรุงอะไรเลยบำรุงแต่น้ำฝนอย่างเดียว เดี๋ยวชิมก่อนนะ ก็กรอบนะครับกรอบหวาน หวานนะครับหวาน ก็ลักษณะจะทานเหมือนกับท้องตลาดเลยครับซึ่งเมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ซื้อมานะครับ สั่งทางเน็ตด้วยแล้วก็ไม่หวานนะครับ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยกรอบด้วย นี่รู้สึกว่าจะกรอบนะครับหวานกรอบมาก น่าจะโอเคอยู่นะครับ ไม่มีรสฝาดเลย นี่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะเนี่ยมันมันหวานจริงๆครับ หวานกรอบ เดี๋ยวลองอีกลูกนะครับ เพื่อความชัวร์ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัดนะครับ เอาไปให้คนที่เขาโทรมาเมื่อกี้เนี่ยใครก็ไม่รู้ อืม โอเคนะ ไม่ถือกับว่าแย่นะครับ สำหรับการวัดดวงในการปลูกนะครับว่า มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับแล้วแต่โชควาสนานะครับว่ามันจะหวานหรือไม่หวานนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเพาะเม็ดไม่ได้เป็นแบบเนื้อเยื่อนะครับ เอาเกสรตัวผู้ของต้นนู้นนะครับแล้วก็ ต้นนี้นะครับมารวมๆกันไว้นะครับแล้วก็มาผสมนะครับซึ่งเกสรตัวผู้เยอะมากตัวเมียมีแค่ช่อเดียวแต่ปีหน้านะครับน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ หวานดี ใช้ได้เลยครับ หวานกรอบใช้ได้เลย ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ น่าจะอยู่ในในลักษณะของปานกลางครับ คือไม่ ไม่ถึงกับ อร่อยมากแล้วก็ไม่ถึงกับแย่มากครับ น่าจะอยู่ในระดับกลางๆกลางๆบวกนิดๆนะกลางๆบวก เดี๋ยวเราก็ทำการตัดนะครับ ได้เวลาตัดแล้ว ปีนี้ได้ หนึ่งจันนะครับหนึ่งช่อปีหน้าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวขอก้านเขารับไปก่อน อร่อยเลยเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งเม็ดนะครับ เพลินเลยตอนนี้ รู้สึกว่าอร่อยดี โอเคเลย หรือว่าเราไม่ได้กินมานานวะ หวานครับหวานหวานอร่อยเลย ใช้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวตัดเลย นะครับถือว่าผ่านนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแหละ ดีถึงดีมากเลยครับอร่อยมาก ดีถึงดีมากเลยครับ ก็อร่อยอร่อยแบบบวกๆเลยครับ ใครบอกว่า เพาะเม็ดไม่อร่อยนะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่าต้นนี้อร่อยนะครับแล้วก็หวานนะครับ หวานปานกลาง ปานกลางติดบวกนิดๆนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนไตเรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ